วันนี้ผมจะมาโยนภารกิจให้กับน้องๆในทีมที่มาช่วยในการทำคลิปนะครับผมใครได้ MVP เอาไปเลย skin Erin ตัวล่าสุดครับมาครับทุกคนเดี๋ยวผมจะไปโยน challenge ให้น้องๆกันครับฮัลโหลฮัลโหล
สวัสดีครับ
ฮัลโหลสวัสดีครับ
โอเคครับ วันนี้พี่มี challenge มาให้เล่นใครได้
ไป
MVP เกมนี้เอา skin Erin ตัวล่าสุดไปเลย
เฮ้ย
อุ้ย
โอ้โหอย่าง
เฮ้ย
เอาเลยเอาเลยเอาเลยผมเอาเลย
นี้ โอ้โห
เอ้ยแต่เงื่อนไขอีกอันนึงขอชนะด้วย
ตัวเหี่ยวดาวแล้วตัวเหี่ยวดาว เล่นยุ้ยอ่ะเล่นยุ้ยอ่ะ
จบละ
MVP ง่าย
เล่นอลิทแม่งเลย
ไอเดี๋ยวผมไปเล่นกบไป
เอ้ยแต่พี่ว่าแบบ mage มัน
โอ้
MVP ง่ายว่ะให้พี่เล่น Erin กลางไหมแล้วไปแย่งตำแหน่งอื่นกัน
ผมเล่นได้แต่ไอคนเล่นโลมอ่ะมันเล่นเป็นตัวเดียวพี่
โอ้ กูตบปากแตก มันโดนเน็ตแรงใช่ไหม
ก็ก่อนที่จะไปชมคลิปต่อกันอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจสำหรับการทำคลิปนี้ด้วยนะครับสำหรับใครที่ถามหาการสุ่ม skin Erin นะครับผมสำหรับคลิปนี้อยู่ท้ายคลิปนะครับพอดีรีบนิดนึงแล้วไปชมกันต่อเลยนะครับผมจริงๆแผนที่ผมวางไว้นะครับคือผมจะแจก skin Erin ให้น้องๆทุกคนอยู่แล้วนะครับแต่ผมอยากดูครับว่าหน้าตาของคนที่หิว skin เนี่ยมันจะเป็นยังไงนะครับผม <laughs> ก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าจะเกิดอะไรขึ้นบ้างในวันนี้นะครับผม
เนี่ยเดี๋ยวกูเล่นแมนเลยกูแย่งหมดอ่ะเอาดิเดี๋ยวเจอห้องใหม่เฮ้ยขอเจอตี้ส้มดิอยากเจอตี้ส้ม
ไปเจอห้องแล้วป่ะ
ดูดีดานะนี่ใครเจอห้องนะยังแบบว่ามี
โอ้กดเวลานี้ไม่น่าเจอตีหรอก
react อะเอ้ยเจอห้องว่ะ
อาจจะเจอก็ได้เลย
ปก
แต่เมื่อวานกูกดวันก่อนสองวันก่อนกดเจอทีม EA อ่ะไอ้เหี้ยโห
วันนี้มาภูมิใจนำเสนอโลมไม่เลี้ยง carry โดยปกติสัญชาตญาณและวันนี้แม่งไม่เลี้ยงแน่นอน
แต่ skin ผมมาแล้วครับผม Erin skin ตัวล่าสุดนะครับซึ่งเกมนี้ผมน่าจะต้องเอา Erin ไปเลนกลางนะครับแฝง rune ที่ผมใช้ก็ขออนุญาตก๊อป top เซิร์ฟเลยละกันนะครับผมอยู่เลือด16อย่างนั้นเหรอแต่ผมจะได้ rune มวยนะครับผมเดโซสปิริตสเตนนะครับแต่จริงๆน้องเขาก็ไม่ถามนะเพราะแบบว่าถ้าผมได้ MVP แล้วใครจะได้
อะไรเนี่ยเอาอีหน้าตี้เม็ดมั้งสามสองตัวเนี้ย
เอง อุ้ย มีเน็ตเปล่าวะ
แต่ไม่คุ้นเลยอ่ะไม่คุ้นเลยอ่ะแล้วกินอัลติเมทว่ะสวยว่ะอยู่นะ
ยินดีต้อนรับสู่
หน้าโหลด
RoV
อยากได้ก็แค่ MVP นะครับ
ครับผมทำหันกันนะ
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
รุ่นนี้เป็นสกอร์หมดอ่ะ
มีแข่งแค่ตัวเดียวอ่ะเอาเซฟหมดครับไม่สนใจ เอ้ยลิกเตอร์ในพุ่มไฟเอา
โห สวย
อุ้ย สวยว่ะ
พี่เฟิร์สอยากได้เลยอย่างเงี้ยพี่เฟิร์สอยากได้เลยอีลินส้มต้องจัดแล้วนะ
เอออีดินส้มไม่มีไม่ได้นะ
อยากได้ครับอยากได้ครับ
แล้วมึงไม่เล่นวะไอ้เฟิร์สวันเนี้ย
เห็นน้องๆมันมีเยอะเกินตรงนี้ก็
เฮ้ย
เอามาเดมาเด
เอาว่ะโอ้โหไป
เฮ้ยโอเมก้าฟาร์มแต้ม
ไปไป
MVP ครับรับ damage เยอะจัด
โอ้ยโอ้ยอินวีทีชัวร์
เจ็บเลยเจ็บเลยอย่า
พี่พูดด้วยยังไม่ได้ดูป่ามันจะนิ่งไหน ไอ้พวกเชงเง้อมองดิอ๋อจบบน
เจ็บบน
จบบนครับจบบนครับผมจะเงยให้แล้วผมทำหน้าที่เกินลมนะครับตอนนี้
อ๋อครับผมครับผม
ระวังพุ่มไม้
เอ๊ะมาอยู่นะเว้ยเราลองเอ๊ะโอ้
มาแล้วหุ่นมาแล้ ว
เวลากลางว่ะกลางสามตัว
ใช่ จะหนีได้ปะวะ กีฬาจบลัง
ดีเลย
อย่าลืมนะเงื่อนไขคือต้องชนะด้วยนะไม่ใช่แค่
อยากทำ
MVP นะ
บนนะ
งัดเปล่าวะ
ระวังโดนนะ
มาแล้
ไอ้เจ้ามันงัดด้วยว่ะ
ว
ตันให้ตันให้
สวยสวยสวย
โอ้
อ้อยเตะแล้วอ้อยเตะแล้ว
มารีบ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 ตีรีบตี
นะแสนสี่แล้วแสนสี่แล้ว
รีบรีบตีไปเล่นมังกรวะตีเล่นมังกรวะ
นี่ก่อนนี่ก่อน
จะรอบตีมันวะมันจะมาปะวะ
ไม่ได้เดินไม่ได้ขยับเลยว่ะ
พุ่มซ้ายอะพุ่มซ้ายอะเต็มเลยตัว
แทงมังกรทันก็ถ้าไม่ทันก็เอาดาร์กเลย
ดาเถอะ
ตะจอตะจออยู่ซ้าย
เออ
ไม่ทัน
ลิเตอร์มันโผล่มาตัวเดียว
งานคง
รอเล็งๆเดี๋ยวเข้าล็อกเยอะเกินมันตรงๆไปงั้นแหละ
มันจะเข้าปะวะ
มันไม่กล้ามันไม่กล้า
เชื่อเชื่อเชื่อ
ไอเนี่ยตัวนี้
อยู่ล่างอะ
เออ เข้าฟ้าได้นะโดนฟ้าโดนตลอด
ขอ
เอ๊ะมันตีช้านะพี่ดู
น่าอยู่บูเราปะ
เข้ามาได้นะเว้ยเข้ามาได้
ฟ้าได้
เอ้ยมันเข้าบูเราเข้าบูเรา
นะเว้ย
ดูอยู่ดูอยู่
มันออกแล้วมันออกแล้วมันออกช้า
ลิกเตอร์ไปนะ ลิกไปลิกไปลิกไป
เจ็บเจ็บครึ่งหลอดเออเอาครึ่งหลอดเอาครึ่งหลอด
เร็ว
เฮ้ยลิกเตอร์อันตีไอ้เหี้ย
ลองเลย เป็นบนเลยวะ
อ้อยศูนย์บัฟ
ค่อยทำมิ่งไหนวะจะแดงอยู่นะ
หลังหลังหลัง นี่วะ
ตรงนี้แดงอยู่ เอะพุ่งมาดิ ตายได้
ไปอยู่นะ
ตายได้นะพี่พุกนี่พิกเกอร์
เบอร์มา
เอาไปเอาไป พุกก็ตาย
ไอ้มัน
ไปหวานพุก
เอ้า
เสียโลมันเสียพลังแฝงโลนะ
เอ้าเหี้ยมันตายได้ไงวะ
ไอ้เมดอะ
ได้เฟือใช่ปะแดงไป
แรกแรก
เอลติ๊กได้นะ
เราได้ first เราได้ first เราได้
เฮ้ยแหลก
แดงแล้วเอาก็เออ อันนี้เขาเจ้าจะเล่นคุณนะเนี่ย
ผมรอใช้กลางเลยก็ได้นะ
เป็นไรแหละ
กลางสามนะ เจ็บนะเนี่ย
บนโผล่เท่าไหร่สาม
เอา damage ครับเอา damage อันนี้คือเอา damage ตายเนี่ยเราจะช่วยได้จริงๆ
ฮาเวียนติฮาเวียนติฮาเวียนติ
โอเคโอเคไม่น่ามีแล้วได้แค่นี้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยบนเจ็บจัดบนเจ็บจัดใครอยากได้
ผมไป เล่นได้ปะเล่นได้นะเล่นได้นะ
MVP ต้องมานะช็อตเนี้ย
ไปอยู่เนี่ยไปอยู่เนี่ยไปอยู่เนี่ยไปเอามาเอามาเร็ว
หลังบ้านน่ะหลังบ้านน่ะ MVP อ่ะ
ไปเอาไปเอาไป
เอ้ย
โอ้
เอ้ย
ถูกโจมตี
กูตายแล้วกูไม่ได้เอ็ม
ว้ามา ว้ามานะว้ามานะว้ามา
สอง
เตอร์บัฟ มาอย่ามากันเป็นแก๊งเลยล้างเฟ
โอ้ลิเตอร์โคตรแรงเลยอ่ะลิเตอร์หมดแล้ว
บนสาม เอ้ยพุกเอาได้นะเว้ยตายแล้วเนี่ยแพ้เนี่ยนิดเดียวนิดเดียวพุกใจเย็นออกมาก่อนสี่บนสี่ตัวเลย
แต่ไม่รู้เอา
โอ้โอ้ โอ้ เออไปไหนก็ไป
กลับ
เฮ้ยอ้อยไม่ตายเตอร์เข้ากลางอ้าวอ้อยตาย
ให้มันไป เออตาย
เอ้า
ตายได้ไงวะ
นั่นน่ะดิ
ไอ้ skin โกงปะเนี่ยมันตายมั่วสองรอบละ
โดน โดนคีปตีหรือเปล่าวะ
โอ้โห
ไม่รู้เลยอยู่ดีก็ตายงงมาก
มันติดอันนั้นหรือเปล่าวันนี้เผาพี่
มีเสียดเยอะ
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี ไอ้กีฬาตัวนี้ยังหิวเอ็มนะครับกีฬาตัวนี้เล่นดีๆนะครับ
เอาเลยเอาเลยเอาเลยอาจจะเล่นก่อนแล้วเล่นจะแพ้
เฮ้ย
มังกรครับ
ไป
ตีไปแล้วเทิร์นะ
เจ็บเจ็บเป็นหลักเจ็บ
ตัวโจอยู่บนตัวโจอยู่บน
ต้องขึ้นกลางได้ป่าวะ
ขวาลิกเตอร์
เข้าไปทำอะไรลิกเตอร์มันลิกมา
ยกแล้วยกแล้วยกแล้ว
ตรงมา ปึ๊บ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 เอาดิใครให้เอาไปเฮ้ยลิกเตอร์ลิกเตอร์ลิกเตอร์มันเข้าแบนกู
เดี๋ยวได้เกมไม่เกี่ยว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 
ตายตายตาย
ไม่ต้องห่วงน้องชายพี่พี่กันให้เสมอ
เมื่อกี้เสียฟิกเลยเนี่ยเมื่อกี้ เป้าหมายชัดเจนเกินคนไทย
พี่ชายผมครับข้างบนตัวเดียว
มังกรขึ้นให้ทามิ่งมังกรอ่ะคือ
แต่มันไม่มีติดเทิร์นะ
ดึงมาให้นะ ดึงมาให้ ลิกเตอร์อะไรวะ
มามามา ติดเทิร์นะพิมพ์ติดตีรับไป7
เอ๊ะ
วิ7 วิเมียนติ
แทนแล้วแทนแล้ว กลางสามนะเว้ยตัวเดียวเล่นได้ยัดไม่ก็ยัดไป
เอาดีโวต
เจ็บโคตรลัมเบอร์เจ็บโคตร
กูมาเล่นเมนหลักไปแล้วเว้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ยกีฬาเอาว่ะ เอ็มปะเนี่ยเอ็มปะเนี่ย มันหายเลยมันเหมือนจะลงล่างอ่ะอ้อยอ่ะ ระวังนะเว้ย
เอาอ้อยอะ
เฮ้ยมันยัดอ้อยลงไปแล้วบ๊ายบายกู ได้ปะได้แรกปะ
เฮ้ยเฮ้ยโห
สวยน้องพี่ เฮ้ยเฮ้ยรับหมดว่ะ
3-1 นั่นน่ะ
ผมบอกแล้วครับว่าลมคนนี้ไม่เคยเหลียวแลผมเลยครับผมจะบอกแล้วทุกคน
บอกเองไง อยู่แล้วอยู่ก็ดูแมปให้อยู่
<laughs> นี่ เก็บแต้ม
ลมตัวนี้ไม่เคยเหลียวแลผมนะครับ
นี่ครับนี่เก็บ ไม่ก็ดูแมปให้อยู่เมื่อกี้อ่านแมปนะเมื่อกี้อ่านแมปเห็นไหมอ่านแมปให้อยู่
ก็อย่างนี้ที่แบบรับ3-1ได้ป้อมไม่แตกเลยไม่เป็นไร
เขาบอกอยู่ว่าอ้อยจะมา
creep ถูกส่งออกไปแล้ว
แวนโหดอยู่แล้วน้องพี่ ชิวชิวชิว
<laughs> ตาเนี้ยโดนคนหนักอ่ะ
เออ
มี
รับ damage ไงรับ
เอา
damage
กลางโล่ให้มีตัวยัดให้ครบเลย ครบจบในสูตรเดียว
อ้าว
ตัวจ
โอ้โห
ไหล
ลายมันเป็นลมตายอ่ะ
เดี๋ยวมันได้ยินนะเสียงก่อน
เอ้ยสจวตแปะ เอ้ยสจวตแปะนะ
เรียก Dark Slayer
เอ้ยฟอเรนเราลำ
แล้วฟอเรนเก็บแต้มแล้วโอ้โหนาน
ฟอเรนโรนัลดี้เหรอ เฮ้ย เฮ้ยรับหมดฟอเรนรับหมด
เฮ้ยหอยหมาไปเนี่ย
เฮ้ย ไม่โดน
โดนเยอะนะ
โอ้ฟอเรนเราตาย
ระวังพุ่มไม้ด้วย
เดี๋ยวผมเป็นตัวบั๊กให้ดู
อ้อยมาอ้อยมา
ไปมา ไปมาพุกเอาปะ เกี่ยวมาให้
โอ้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 จะตายแล้วนั่น
โอ้โอ้ฟุกฟุกไปพี่สวยสวยสวยไปเลยไปเลยไป
ตีแล้วอันตีแล้วอ้อยอันตีแล้วอ้อยอันตีแล้ว
เฮ้ย แล้วออกทำไมอ่ะเฮ้ย
จะตายฟุก
ไม่ตายน้องรู้ damage อยู่
อ๋อ
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
เฮ้ยแวนตัวนี้แม่งเดินอ้วนจัดเลยว่ะเฮ้ยแวนตัวนี้แม่งเดินเอาพุงโอ้โห100 โลปะเนี่ย
เออ เออ
โดนหนักยังเงินหนึ่งนะน่าแวนอ่ะ
เล่นตามนั้นครับ เล่นตามนั้นนี้ครับเล่นตามนั้นครับ
เฮ้ย
ไม่เงินหนึ่งได้ไงพี่หลีกไฟตลอดอ่ะมันยัดผมโหดเกินอ่ะ
อ๋อ
เฮ้ยเขามาถวายเองนี่เองนะเว้ยเองก็ต้องแบบดีใจนะเว้ยเอาโดด
เมื่อกี้ล่าง3-1บอกถวายโดนถวายกันเลยพี่
เขามาถวาย damage ถวายแบบพลังป้องกันให้เองนะเว้ย ไปดู เอ้ยมาดิมาดิ
เฮ้ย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 ตายได้นั่นน่ะ
อ้อยตายได้นะเว้ย
ไม่ได้โล
กูดิเอากูดิ
จะมือไกลพี่
ดูอยู่พี่ดูอยู่ เคลลี่แม่ดูอยู่ลูกเคลลี่แม่ดูอยู่เคลลี่
ดู
เคลลี่แม่ดูอยู่ลูก
จริงๆอ่ะ ดูจริงๆอ่ะ
แม่ดูอยู่แม่ดูอยู่เคลลี่เคลลี่ไปเคลลี่ เคลลี่ใครไปเคลลี่
อุ้ยหลังจะตายหมดเลย
An enemy has been defeated.
อุ้ย แวน MVP ปะเนี่ย
เวอร์เวอร์
ไม่ผมว่าไม่ยังไงก็ไม่ได้พี่ damage ผมไม่ได้เยอะขนาดนั้น
เฮ้ยดูให้
แล้วก็ดูดีนะ
มั่วเลยเว้ย อ้อยไม่มีอันตีคนก็ตาย
ผมไม่ได้ว่ะพี่
จบเลยวะเนี่ยโอ้ย
ไม่มา
เอาไม่ได้ก็เลี้ยงไหมล่ะ จะเลี้ยงไหมล่ะไม่จบได้นะ
เฮ้ยใครเอาใครเข้าเจ้าดิ
ไม่ผมเอาผมให้เพื่อนได้ไม่เป็นไร
อ๋
ได้เลย
ทางก็ได้สามทางก็ได้
อ
ตีเมอร์สามทาง ไปไปดันวนมา
ขอรีได้
คนดีจังวะให้เพื่อนได้ด้วยใจดีจัด
เอาไปขอป้อมแม่งเลยเฮ้ย
เอาได้บูเลย
ไอ้พวกร้องเพลงให้ฟังหน่อยดิ
ร้องไม่เป็นพี่
โอ้เมื่อวานยังร้องไฟฟ้าฟังอยู่
เกิด มาไม่เคยร้องเพลง
เอาดี อยู่ประเทศอะไรเนี่ย
จริง
คุณอยู่ประมาณกูเนี่ยตอนไหน ไปล่างลิกเตอร์ตัวเดียวนะเว้ยแอบ
ยาเขาตีกว่าแต่รู้จักกันได้แค่ตีเดียว
เฮ้ยบิดลิกเตอร์ได้นะ ไปแล้วยังวะ ไปแล้ว
เจอแล้ว ปล่อยบอลก็ได้
อืม
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
เราต้องสามทางก่อนใช่ปะถึงจบได้ ดึงไว้ดึงไว้เว้ย
เมื่อกี้ไม่มีคีย์ไงก็เลยตอบจริงๆจบได้แหละแต่ไม่อยาก
เออเข้าได้ ดึงโจนให้อยู่ฟิกเกอร์ล้างหมดแล้ว ตั้งฟิกกันจะล้าง ตันป้อมให้ เข้าไป เข้าไปให้หมด เข้าไป บอกให้เข้าไป
เฮ้ยตัวอะไรแรงจัง
เจอตัวอะไรวะขออ้อยดิ ตีป้อมเลยก็ได้มั้ง
จบ
สวย
ยังไงผมก็ไม่ได้เอาเลยมาได้ ตายตาย
ไปได้เองวะ
น่าจะอีลินนะแต่ว่าแม่งเอ็มง่ายเลยดิ
ตาย เนี่ยผมได้ที่สาม้
โอ ลองเอง
MVP จริงด้วย ไหนๆพวกคุณก็ชงให้ผม MVP ขนาดนี้แล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ผมแจกให้ทั้ง4คนเลยละกัน
เอาดี
เฮ้ย เอาอีกระดับพิกิตไม่เคยโม้หรอก
ตอนนั้นผม ลงไม่เลี้ยงครับ
ทำเพื่อทีมเลยวะ
ถือว่าแบบมาช่วยทำคลิปบ่อยๆไงวันนี้ก็แบบว่าแจกให้เลยละกันครับทั้ง4คนเลยครับผมเดี๋ยวให้เฟิร์สจัดการให้
เออผม โอเคครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับพี่ มี skin เลยเว้ยอย่างนี้ถ้าได้ skin มาก็ต้องไปปั้นอีนมาส้มแล้วดิวะ
มาครับตอนนี้ก็ถึงเวลาที่เราจะมาสุ่ม skin Erin กันแล้วนะครับผมก็กล่องสุ่ม skin Erin นะครับอยู่ที่ราคาแค่5คูปองนะครับผมอัตรา drop rate อยู่ที่ 0.40% นะครับผมตอนนี้ผมมีคูปองอยู่ที่ 5,035 คูปองใน ID ของรู้จักแมวไหมนะครับผมมาดูกันนะครับว่าสำหรับ skin นี้ผมจะได้กันที่กี่คูปองนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมถ้าสุ่มครบ700คูปองแล้วยังไม่ได้นะครับผมก็จะซื้อเลยแล้วกันนะครับเท่ากับว่าถ้าเราเปิด10ครั้งเนี่ยจะเปิดได้14ครั้งนะผมเกิน14ครั้งคือซื้อเลยแล้ว10กล่องครั้งที่1เริ่มเลยครับผม อ๋อ ปึ้งได้ ครั้งแรกครับผมครั้งที่2ครับไม่ออก ไม่ออกครั้งที่4ก็ยังไม่ออกนะครับ ยากไหม
Was it this burning heart that awakened me?
ได้ เฮ้ยได้ครับทุกคน9ครั้งว่ะ450ฟองอุ้ย450คูปองได้ skin Erin ว่ะทุกคนสรุปคลิปนี้นะครับผมซื้อหรือสุ่มมาไหนคุ้มกว่ากันนะครับสุ่มครับผมทุกคนเป็นยังไงกันบ้างครับทุกคนสำหรับ Erin skin นี้นะครับบอกเลยนะครับผมว่าสวยมากนะครับและลดราคาจาก 1,200 เหลือแค่699นะครับผมไปเป็นเจ้าของกันได้นะครับส่วนใครที่สุ่มได้กันกี่คูปองก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้นะครับผมเพื่อเป็นวิทยาทานให้กับเพื่อนๆนะครับผมว่าซื้อหรือสุ่มอันไหนคุ้มกว่ากันนะครับผมสุดท้ายชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe คลิปนี้และช่องนี้กันด้วยนะครับผมเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ